ครับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้นะคะยโสธรามาที่ด่านช่องจอมนะคะกำลังจะมาติดต่อข้อมูลในเรื่องของการขอผ่านแดนนะคะแบบชั่วคราวนั่นก็คือการเดินทางไปที่พระนครหรือนครวัดนครธมนั่นเองค่ะ
การนำรถไป
เราจะนำรถของเราเนี่ยไป เข้าในประเทศของราชอาณาจักรกัมพูชาดังนั้นเราจะมาติดต่อ อย่างไรเราจะมารับรู้ข้อมูลแบบไหนวันนี้นะคะอาจารย์ยโสธราก็เลยมา คอนแทคนะคะเพื่อที่จะให้ทราบข้อมูลว่าเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรจะต้องมีข้อมูลอะไรบ้างนะคะดังนั้นอันดับแรกก่อนเลยนะเมื่อเรานำรถเข้ามาในด่านที่มีการตรวจช่องแรกแล้วนะคะในฝั่งไทยแล้วนะคะเราจะมีการขออนุญาตนะคะบัตรผ่านติดต่อส่วนราชการช่องจอมนะคะตอนนี้อาจารย์ก็จะได้มาเลขจะเป็นลำดับแบบนี้นะคะนี่คือของแท้ต้องเป็นแบบนี้นะคะ <laughs> เป็นแบบชั่วคราวนะคะ อาจารย์ได้เลขที่ 25 นะคะเป็นบัตรผ่านติดต่อส่วนราชการช่องจอมนะคะเราจะได้รับตัวนี้โดยที่เราจะต้องมี บัตรส่วนตัวของเราอาจจะเป็นบัตรประจำตัวประชาชนหรืออาจจะเป็นใบขับขี่นะคะเพื่อที่จะแลกเอาใบส่วนตรงนี้มาในการอนุญาตเข้าไปติดต่อส่วนราชการระหว่างแดนเนาะ บัตรนี้ใช้เฉพาะบริเวณส่วนราชการช่องจอมเท่านั้นนะคะส่งบัตรคืนภายใน2ชั่วโมงหลังจากที่ได้รับบัตรนะคะ แล้วก็ฐานปฏิบัติการกลาง ร้อยร213หน่วยเฉพาะกิจที่2นะคะเป็นผู้ที่อนุมัติให้เราสามารถเอารถเข้าไปด้านในได้นะคะดังนั้นด่านแรกเลยนะคะถ้าทุกท่านอยากจะเอารถนะคะเข้าไปเที่ยวนะคะนครวัดนครธมหรือจะไปติดต่อราชการต่างๆหรือจะเอารถอะไรเข้าไปหรืออาจจะเดินทางระหว่างประเทศทางนี้นะคะก็สามารถที่จะเอารถเข้าไปแล้วก็ติดต่อชั่วคราวได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันว่าการติดต่อข้อมูลของเราจะเป็นอย่างไรแล้วจะเอาเกล็ดข้อมูลดีๆมาฝากทุกๆท่านนะคะกราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะจากอาจารย์ยโสธราศิริภาประภากรค่ะ